มาจนถึงวันนี้ครับผมเชื่อมั่นว่า HR ทั้งหลายเนี่ยรวมตลอดไปจนถึงท่านผู้บริหารในสายงานต่างๆนะครับที่มีคนทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มงานใดไม่ว่าจะเป็นสายงานหลักสายงานสนับสนุนธุรกิจก็ตามแต่นะครับ คงจะไม่มีใครถกเถียงแล้วว่าบุคลากรเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็บุคลากรที่เราอยากได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ทักษะมีประสบการณ์มีทัศนคติและคุณสมบัติอื่นๆที่สอดคล้องกับการทำงานอย่างที่เราเรียกว่าคนที่ใช่เนี่ยนะครับก็เลยกลายมาเป็นภารกิจที่ HR จะต้องทำให้ได้และเกิดขึ้นจริงด้วยนะครับถึงกับจะต้องตั้ง KPI กันขึ้นมาเพื่อวัดและประเมินผลทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพกันเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนครับฝ่ายงานที่ต้องการใช้คนเนี่ย ก็ไม่อาจนิ่งนอนใจที่จะไม่ช่วย HR ในการสรรหาและคัดเลือกคนที่ใช่เพื่อเข้ามาร่วมงานเป็นกำลังสำคัญขององค์กรนะครับ พอเป็นอย่างนี้เนี่ยคนที่เป็น HR Recruiter ทั้งหลายเนี่ยก็จะได้โอกาสอันดีแหละครับที่จะสรรหาแล้วก็เลือกเอาแนวปฏิบัติทั้งหลายเทคนิคเครื่องมืออะไรต่างๆที่เป็นวิธีการสมัยใหม่หรือวิธีการที่คาดว่าน่าจะนำมาใช้ในการหาคนที่ใช่เข้าสู่องค์กรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ Recruiter ทั้งหลายพึงระมัดระวังก็คือ ไม่ว่าเทคนิควิธีในการที่จะคัดเลือกในการที่จะสรรหาสัมภาษณ์คนมันจะวิลิศมาหราเพียงใดก็แล้วแต่แต่หากคนใช้ไม่เข้าใจมันถ่องแท้ตามไม่ทันเทคนิควิธีการต่างๆเนี่ยหรือ HR ใช้อยู่ฝ่ายเดียวแต่ Line Manager เขา ไม่ได้รู้เรื่องวิธีการเทคนิควิธีการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์มากนักนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าวิธีการสัมภาษณ์แบบหนึ่งที่นิยมกันมากๆในปัจจุบันที่เรียกว่า probing interview เนี่ยเป็นวิธีการที่จะช่วยให้เราเจาะลึกเอารายละเอียดจากผู้สมัครงานได้ดีขึ้นทำให้เราจะเห็นคนที่ตรงตามความต้องการมากขึ้นยกตัวอย่างแบบนี้นะครับแต่ว่า HR รู้ฝ่ายเดียวอะ คนที่เป็น Line Manager เขาไม่เข้าใจวิธีการแบบนี้เขาคงใช้วิธีการสัมภาษณ์ตามปกติที่เขาเข้าใจนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นวิธีการที่ไม่มีประสิทธิผลเลยก็ได้ ดังนั้นการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรฟากของ HR เนี่ยก็จะไม่มีประเด็นอะไรมากนักแต่ก็ไม่แน่ใจว่าการสรรหาบุคลากรในฟากของ Line Manager ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายเรียกว่า Final Interview เนี่ย มันจะชวนให้ได้คนอย่างที่อยากได้หรือเปล่าคราวนี้แหละผมอยากจะพาคุณผู้ฟังนะครับปลีกไปจากประเด็นที่ว่าในบรรทัดก่อนหน้าคือประเด็นว่าคนทำงาน Recruiter เนี่ยจำเป็นอย่างมากๆที่จะต้องไม่ลืมบุคคลที่สำคัญมากคนหนึ่งคือ Line Manager ที่จะมีบทบาทอย่างมากในการสนับสนุน HR แล้วก็ในการตัดสินใจที่จะคัดเลือกคนเข้ามาร่วมงานภายใต้สังกัดของเขานะครับมาคุยอีกเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการคัดเลือกและสรรหา บุคลากรเข้ามาร่วมงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะโดยในประเด็นวันนี้ อยากจะชวนคุยในเรื่องเรื่องหนึ่งที่ได้รับคำถามหรือขอคำแนะนำมาจากคุณผู้ฟังหลายคนที่ทำงานในแวดวงของ Recruiter นะครับคือจะทำยังไงนะจึงจะดึงดูดคนที่อยากได้ให้มาสมัครงานกับเรานะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับหลายองค์กรโดยเฉพาะองค์กรที่หาคนเข้ามาทำงานยากอยู่ไม่น้อยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แชร์มุมมองนะครับเพราะว่าในมุมส่วนตัวผมนะคงตอบยากแหละว่าวิธีการที่คุยให้ฟังดังต่อไปนี้มันจะเหมาะหรือมันจะได้ผลกับทุกๆองค์กรนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นแนวปฏิบัติของหลายๆองค์กรที่เขาหาคนเข้ามาทำงานง่ายขึ้นนะครับก็ลองฟังดูแล้วก็ในโลกมันคงไม่มีเครื่องมือใดหรือวิธีการใดที่มันเหมาะเจาะหรือเหมาะสมที่จะใช้ได้กับทุกองค์กรถูกไหมครับมันก็ต้องไป fine tune เอาในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งให้มันเหมาะกับบริบทหรือเหมาะกับสภาพการที่มันเป็นอยู่เป็นไปในองค์กรของเรานั่นเองนะฮะ อยากจะชวนคุยเริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะครับคือการจ้างงานเนี่ยมันเป็นภารกิจที่มีจุดมุ่งหมายสำคัญอยู่อย่างหนึ่งเนาะคือการที่จะต้องคัดเลือกคนที่มันตรงตามความต้องการของตำแหน่งงานว่าง ในเวลาที่อยากได้และก็เกิดต้นทุนในการสรรหาว่าจ้างน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับในขณะที่เมื่อรับพนักงานเข้ามาแล้วเนี่ยก็คงจะต้องได้ผลงานจากพนักงานในช่วงเวลา1ปีแรก ซึ่งเมื่อรับคนเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยยิ่งสามารถทำงานสร้างผลงานให้กับองค์กรยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีถูกไหมครับ และเพื่อดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาร่วมงานเนี่ยนะครับ Recruiter จึงจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่การทำ job posting ที่น่าสนใจนะเราให้คนมาอ่านเพราะโดยช่องทางการสื่อและข้อความรับสมัครงานที่มันโดนใจนี่เองเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กชั้นเยี่ยมที่จะดึงดูดผู้สมัครงานให้รับรู้และตีความภาพลักษณ์ขององค์กรได้ก่อนอื่นใดเลยลองสังเกตดูนะครับว่าสมมุติประกาศรับสมัครงานของเราเป็นเหมือนการ์ดงานศพเลยคือมีแต่กระดาษสีขาวดำอ่ะมันไม่มีงาน graphic art ไหนที่เท่ๆหรือมันน่าดึงดูดความสนใจนะครับมันก็ไม่น่าสนใจอยู่ดีถึงแม้ว่าจะทำ graphic art มาดูสวยงามนะครับแต่ว่ามันไม่เตะตามันไม่ชวนให้แบบอ่านเลยคนที่จะดูตำแหน่งงานเนี่ยเขาก็ดูแป๊บนึงแล้วเขาก็เปิดผ่านเปิดผ่านนะครับโดยเฉพาะเมื่อเขาค้นหาข้อมูลทาง iPad ทางสมาร์ทโฟนเนี่ยซึ่งมันเป็น วิธีการที่คนรุ่นใหม่นิยมใช้ในการหางานกันนะครับจึงจำเป็นอย่างมากที่ต้องทำตัว job posting เนี่ยเขาเรียกว่างาน art ของ job posting กันแล้วกันนะครับให้มันน่าสนใจมากๆเลยอะและไอ้ข้อความก็ดีหรือว่าสื่อภาพต่างๆก็ดีนะครับที่มันดึงดูดความสนใจเนี่ยมันก็อาจจะชวนให้ผู้สมัครงานเนี่ยเขาแชร์ไปให้คนอื่นๆที่เขารู้จักถูกไหมครับหรือแม้แต่เขากดไลค์เนี่ยมันก็อาจจะเด้งไปอยู่บนไทม์ไลน์ของเขาซึ่งมันทำให้ group friend ของเขาอ่ะคนที่เป็นเพื่อนของเขาเนี่ยเห็นแล้วอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่เราต้องการอยากได้เข้ามาร่วมงานก็ได้จริงไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่ายังมีอีกหลายอย่างเลยครับที่อยากได้นำเพิ่มเติม ลองมาดูกันหลาย ๆ เรื่องดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรกครับ สิ่งที่อยากแนะนำสำหรับการดึงดูดผู้สมัครงานที่ใช่เข้ามาร่วมงานมากๆเรียกว่าให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือ การให้ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานไอ้ทุกอย่างเนี่ยเอาเฉพาะที่จำเป็นนะครับมันไม่ได้หมายถึงไอ้ทุกอย่างเนี่ยเอาที่จำเป็นนะครับมันไม่ได้หมายถึงฐานเงินเดือน exactly จำนวนเท่านั้นเท่านี้บาทนะครับอันนี้มันก็อาจจะเกินความจำเป็นอาจจะบอกแค่ว่า range ของมันอยู่ที่ขั้นต่ำขั้นสูงอยู่ประมาณไหนก็ได้นะครับแต่พื้นฐานของข้อมูลที่ควรจะต้องให้ก็คือขอบเขตหน้าที่งานเรียกว่า job responsibility เนี่ยนะครับ บางองค์กรก็จะเอาข้อมูลตามที่ปรากฏอยู่ในใบ JD เนี่ยนะครับเอามาบอกให้ผู้สมัครงานรู้เลยว่าตามตำแหน่งหน้าที่เนี่ยมันต้องการคนที่เข้ามาทำงานในขอบเขตหน้าที่รับผิดชอบเพียงใดนะครับ แล้วก็บางทีก็จะกำหนดคุณสมบัติไปเลยว่าตามตำแหน่งเนี่ยต้องการคนที่จบการศึกษาใดต้องการคนที่มี certificate เฉพาะทางหรือเปล่า ต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานเท่าใดนะครับ และเมื่อคัดเลือกผ่านเกณฑ์ในเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่รอบของการสัมภาษณ์แล้วล่ะ ก็อยากฝากให้คนที่เป็น recruiter เนี่ยเริ่มต้นจากการให้ข้อมูลขอบข่ายงานอย่างมืออาชีพสักนิดนึงนะครับ ในการสัมภาษณ์เบื้องต้นเนี่ยอาจจะบอกข้อมูลว่าตำแหน่งงานเนี่ยรับผิดชอบงานอะไรบ้างนะครับ องค์กรคาดหวังเรื่องใดหรือสิ่งใดจากตำแหน่งงานนี้นะครับ มีเป้าหมายที่ต้องรับผิดชอบอย่างไร ตัวชี้วัดผลงานเป็นอย่างไรนะครับ ทักษะประสบการณ์ที่อยากได้จากผู้สมัครงานมันมีมากน้อยเพียงใด แล้วก็เจาะจงในสายงานหรือประเภทธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ผู้สมัครงานได้ประเมินความเหมาะสมของตัวเอง คือข้อมูลที่บอกตรงไปตรงมาเนี่ย มันย่อมช่วยให้ผู้สมัครงานประเมินคุณสมบัติของตนเองได้นะครับ ว่ามันเหมาะหรือตรงตามข้อความที่ระบุไว้หรือเปล่า ในทำนองหนึ่งก็ จะช่วยให้ Recruiter เนี่ยสามารถสกรีนผู้สมัครงานได้เลยว่ามีประวัติการทำงานนะครับ หรือว่ามีข้อมูล ส่วนตัวของผู้สมัครงานอื่นๆ ที่เขาแนบส่งเข้ามาทางอีเมล ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PDF หรือข้อมูลในลักษณะใดก็ตามแต่นะครับ มันตรงตามความต้องการของตำแหน่งงานหรือไม่นะครับ และมัน มีความเหมาะสมเพียงใดที่เราจะเลือกเขาเข้ามาสู่การสัมภาษณ์ในรอบลึกๆต่อๆไปนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับอาจจะบอกผู้สมัครงานเพิ่มเติมไปสักนิดหนึ่งก็ได้ครับว่าเมื่อเขาถูกคัดเลือกในเบื้องต้นจากการสัมภาษณ์รอบแรก หรือที่เรียกว่า pre-screening interview เนี่ยนะครับ เขาจะต้องผ่านการทดสอบในเรื่องของอะไรบ้าง เช่น เข้ามาก็จะมีการทดสอบบุคลิกภาพ เข้ามาจะต้องมีการทดสอบทักษะ เข้ามาจะต้องมีการประเมินความเหมาะสม ในเรื่องของการทำงานเป็นทีม โดย group interview ลักษณะแบบเนี้ยบอกเขาให้ชัดเจนไปเลยนะครับจะได้เตรียมตัวเตรียมใจกันสักนิดหนึ่งในบางองค์กรเนี่ย อาจจะบอกผู้สมัครงานไปเลยว่าคำถามในการสัมภาษณ์ส่วนใหญ่ขององค์กรเนี่ยเป็นคำถามสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมนะครับคือถ้าผู้สมัครงานที่เขาใฝ่ใจเนาะเขามีความสนใจแล้วเขาแบบมีความกระตือรือร้นเขาก็จะไปหาดูให้ได้แหละครับว่าการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมมันเป็นประมาณไหนนะครับ ผมเคยบอกกับผู้สมัครงานในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ จากประสบการณ์เนาะเราให้ฟังว่าเราก็บอกว่าในการสัมภาษณ์ส่วนใหญ่เนี่ยทาง HR จะสัมภาษณ์ผู้สมัครงานโดยการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรมหรือว่า behavioral interview นะครับ คือไม่รู้ผู้สมัครงานงงหรือเปล่าผู้สมัครงานถามกลับมาแล้วไอ้ behavioral interview มันคืออะไรเหรอพี่อย่างเงี้ยมันก็เป็นสภาพอย่างหนึ่งเนาะที่เราควรจะต้องกลับมานั่งนึกสักนิดหนึ่งเนาะว่าคำถามของผู้สมัครงานแบบเนี้ยมันควรที่จะถามเราหรือไม่นะครับจริงอยู่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากกับการถาม แต่มันก็อาจจะบ่งบอกว่าเขาไม่ค่อยมีความพร้อมมากนักกับการสัมภาษณ์งานนะครับเขาควรจะต้องไปหาคำตอบเองถูกไหมครับว่าไอ้การสัมภาษณ์แบบ behavioral interview เนี่ยมันเป็นประมาณไหน อันนี้ก็บอกไม่ได้นะครับว่าวิธีคิดที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะเหมาะสมกับลักษณะขององค์กรท่านหรือเปล่านะครับยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าท่านจะสัมภาษณ์ผู้สมัครงานที่เป็นพนักงานรายวันเงี้ยหรือเป็นคนทำงานที่ไม่เน้น skill มาก ก็อาจเป็นไปได้ครับที่อาจจะบอกข้อมูลกับผู้สมัครงานสักนิดนึงว่า เราจะมีการสัมภาษณ์กันอย่างเข้มข้น ขอให้ผู้สมัครงานเนี่ยเตรียมตัวมาดีสักนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะเพียงพอนะครับ อย่างไรก็ตามแต่ในเรื่องของการให้ข้อมูลที่จำเป็นในเบื้องต้นกับผู้สมัครงานเนี่ยนะครับ เรื่องข้อมูลที่เป็นค่าตอบแทนสิทธิประโยชน์และสวัสดิการของตำแหน่งงานเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ผู้สมัครงานมักจะอยากรู้เนาะ Recruiter ก็สามารถประกาศในข้อมูลรับสมัครงานได้ว่าตำแหน่งงานนี้มีอัตราการจ่ายค่าตอบแทนตั้งแต่เท่าใดถึงเท่าใดนะครับขั้นต่ำขั้นสูงอยู่ประมาณไหน สมมติว่าองค์กรของเรานะครับสามารถที่จะว่าจ้างผู้สมัครงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดอยู่ในอัตราระหว่าง 75,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ คือผู้สมัครงานที่เขารู้ว่าปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดแต่เขาได้เงินเดือนสูงกว่านี้เยอะนะครับเขาก็จะได้พิจารณาเนาะว่าเขาเหมาะที่จะมาสมัครงานในตำแหน่งนี้ในองค์กรเราหรือเปล่า มันก็จะไม่เสียความรู้สึกระหว่างกันเนาะเพราะว่าคือผู้สมัครงานหลายคนที่เขาไม่รู้อัตราค่าตอบแทนเนี่ยเรานัดหมายเข้ามาสัมภาษณ์แล้วพอเข้ามาสัมภาษณ์กันปุ๊บเนี่ยเขาถามคำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดการสัมภาษณ์เลยว่าอัตราตำแหน่งนี้มีอัตราค่าตอบแทนอยู่ระหว่างไหนสมมตินะครับปรากฏว่าสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้วเราก็ถูกใจเขามากเลยครับแต่บอกว่าอยู่ประมาณสัก 75,000 ราวๆเนี่ยครับในขณะที่เงินเดือนปัจจุบันเขาได้ทะลุแสนกว่าบาทต่อเดือนเงี้ยมันก็เสียเวลาเขาแล้วก็เสียโอกาสเรานะครับเราอยากได้แค่ไหนเราคงจะไม่ afford เขาขนาดที่แผนไว้ว่าจะจ้างประมาณ 75,000 แต่เราจะจ้างเขาท้ายที่สุดแล้วแสนกว่าบาทเนี่ยมันคงมีน้อยมากที่จะมีเคสลักษณะแบบนั้นนะครับดังนั้นเรื่องของอัตราเงินเดือนเนี่ยถ้าจะให้ดีเนาะก็ควรจะต้องสอบถามผู้สมัครงานกันเสียตั้งแต่ต้นมือเลยนะครับว่า expected salary ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณไหนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยหมายถึงผู้สมัครงานบางคนเนี่ยเขาก็ไม่บอกในเรซูเม่มานะครับเขาใช้ข้อความในเรซูเม่ว่า negotiable คือเจรจาต่อรองได้แต่เขาจริงๆแล้วเนี่ยฐานเงินเดือนของเขาเนี่ยปัจจุบันมันอยู่สูงมากเช่น 150,000 บาทในขณะที่เรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเราสามารถ afford ที่จะจ้างได้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 100,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะขออนุมัติกับผู้บริหารในการว่าจ้างในอัตราเงินเดือนอย่างที่เขาอยากได้แน่นอนครับปัจจุบันเขาอยู่ที่ 1.5 แสนบาทเนี่ยมันคงยากที่เขาจะต้องการแค่ 1.5 แสนบาทเพื่อแลกกับการเปลี่ยนงานเขาถูกไหมครับเรื่องที่2ครับคือคำแนะนำให้ท่านปรับประกาศรับสมัครงานให้มันเป็นปัจจุบันอยู่เสมอนะครับ ตำแหน่งงานใดตำแหน่งหนึ่งเนี่ยควรจะประกาศทั้งทางเว็บไซต์ แล้วก็ทางสื่ออื่นๆ นานเพียงใด อันนี้คงจะบอกยากนะครับ มันขึ้นอยู่กับแนวทางในการสรรหาสัมภาษณ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าท่านใช้แนวทางการสรรหาคัดเลือกบุคลากรแบบที่เรียกว่า always recruit เนี่ยท่านก็สามารถที่จะประกาศตำแหน่งงานเนี่ย ทิ้งไว้ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับว่ารับสมัครเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีการสัมภาษณ์กันอยู่เรื่อยๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับผู้สมัครงาน แล้วก็ได้มีโอกาสคัดเลือกคนที่หลากหลาย เข้ามาทดแทนเผื่อมีอัตราที่จะต้องรับทดแทนโดยปัจจุบันทันด่วนหรือรองรับการขยายธุรกิจของเราไม่มากก็น้อยนะครับ แต่จะใช้วิธีการสรรหาคัดเลือกผู้สมัครงานไว้แบบใดเนี่ยก็คงจะต้องดูสักนิดนึงนะครับว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายในการสรรหาคัดเลือกบุคลากรของเราเนี่ยมันแพงมากน้อยเพียงใดนะครับ ในประเด็นนี้ผมอยากโฟกัสถึงเรื่องของประกาศรับสมัครงานเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ใดก็แล้วแต่นะครับพยายามหมั่นอัปเดตตำแหน่งงานเนี่ยให้มันอยู่ในหน้าจอบนหน้าจอแรก ๆ ของเว็บไซต์รับสมัครงาน โดยเฉพาะเว็บไซต์รับสมัครงานภายนอกที่เราใช้บริการอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคือระบบมันจะเป็นคนดันให้นะครับแต่มันก็จะ random เอาบางทีตำแหน่งงานที่ประกาศรับสมัครงานของเราเราลงไปเมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยแต่มันไปอยู่ในเพจที่ 8 เพจที่ 9 ของเว็บไซต์เนี่ยโอกาสที่คนมันจะเข้าไปดูลึกๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงถูกไหมครับถ้าจะให้ประกาศรับสมัครงานของเราดึงดูดผู้สมัครงานเข้ามามากจริงๆเนี่ยก็ควรจะต้องอัปเดต เรียกว่าการดันตำแหน่งงานของเราในหน้าเว็บไซต์อยู่เสมอนะครับเว็บไซต์ของเราไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับแต่ถ้าเว็บไซต์ที่เราไปใช้บริการภายนอกเนี่ยอาจจะต้องไปหมั่นดำเนินการดันไอ้ตำแหน่งของโพสต์ประกาศรับสมัครงานของเราสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยปกติมันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะดันโพสต์รับสมัครงานของเราอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้ขอให้ปรึกษากับทางเว็บไซต์ที่เราลงประกาศรับสมัครงานก็แล้วกันนะครับเรื่องต่อไปครับที่อยากแนะนำก็คือถ้าจะให้ดึงดูดผู้สมัครงานมากขึ้นเนี่ยพยายามทำให้การประกาศรับสมัครงาน รวมทั้งการสมัครงานเนี่ยมันง่ายเข้าไว้ครับโดยเฉพาะในองค์กรที่มีการทำระบบในการรับสมัครงานเนี่ยผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ ของตัวเองนะครับพยายามให้ผู้สมัครงานเนี่ยกรอกข้อมูลจำนวนหนึ่งที่มันเพียงพอกับความต้องการได้ข้อมูลลึกของผู้สมัครงานในเบื้องต้นนะครับไม่ควรที่จะให้ผู้สมัครงานกรอกเอกสารจำนวนเยอะมากเลยครับเพราะว่าความสนใจของคนในยุคสมัยนี้มันจำกัดมากๆจริงๆมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะเพราะเรา ยกตัวอย่างเราไปกรอก ข้อมูลรับสมัครงานทางเว็บไซต์ของรัฐวิสาหกิจเนี่ยต้องกรอกประมาณแบบ5หน้า6เพจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีกรอกไปเพจที่2เพจที่1 error ก็ต้องกลับมากรอกไปตั้งแต่เพจแรกเราก็พยายามกันมากมายนะครับมันหมดยุคของการรับสมัครงานในลักษณะแบบนั้นแล้วนะครับแต่ในยุคนี้อาจจะให้กรอกข้อมูลเบื้องต้นผู้ติดต่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลไลน์หรือว่าข้อมูลพื้นฐานจำนวนเพียงเล็กน้อยเช่นจบการศึกษาวุฒิอะไรเคยมีประสบการณ์ที่ใดบ้างแห่งสุดท้ายคืออะไรนะครับแล้วก็ให้แนบเรซูเม่ของตัวเองเนี่ยมาเป็นไฟล์ PDF เลยเนี่ยก็น่าจะลงตัวมากกว่านะครับเพราะส่วนที่เราต้องการดูรายละเอียดจริงๆน่าจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในเรซูเม่ของผู้สมัครงานนั่นเองนะฮะเอาละครับเชื่อว่าคำแนะนำในสัก3เรื่องที่ว่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็คือให้ข้อมูลผู้สมัครงานเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานเนี่ยอย่าง รอบด้านนะครับ เท่าที่เราสามารถให้ได้ ส่วนเรื่องใดที่มันเป็นความลับที่มันไม่สามารถบอกได้เช่นอัตราเงินเดือนแบบเป๊ะๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้วิธีการบอกเป็น range อันที่ 2 ก็คือลงประกาศรับสมัครงานนี้ให้มันน่าสนใจอยู่เสมอนะฮะ แล้วก็อัปเดตมันอยู่เป็นระยะระยะเพื่อให้ประกาศรับสมัครงานของเราโดยเฉพาะทางเว็บไซต์ภายนอกที่เราไปว่าจ้างลงประกาศเนี่ยนะครับ ให้มันอยู่ในหน้าแรกๆอยู่เสมอ ถ้ามันอยู่หลังท้ายคนมันก็ค้นยากถูกไหมครับ และที่ 3 ก็คือ พยายามทำให้ระบบการรับสมัครงานของเราเนี่ยมันง่ายเข้าไว้ โดยเฉพาะเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราใช้ระบบเว็บแอปพลิเคชันในการรับสมัครผู้สมัครงานเนี่ยนะครับ ก็อย่าแบบซับซ้อนมากเกินไปหรือต้องกรอกข้อมูลอะไรเยอะแยะมากเกินไป เพราะคนบางทีมันก็ไม่กรอกข้อมูลให้กับเราเหมือนกันนะครับ เชื่อว่าใน episode นี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับ HR Recruiter กันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับใน episode นี้ก็ว่ากันมาพอสมควรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ ก็จะพยายามที่จะนำสาระน่ารู้ในการบริหารงานทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะครับ มาคุยให้ฟังได้ให้ได้สักวันละ1 episode อันนี้เป็นความตั้งใจส่วนตัวนะครับ แต่ว่าเนื่องจากภารกิจในชีวิตมันก็มีอยู่พอสมควรนะครับ ก็อาจจะถือโอกาสรวบยอดเอาบางวันก็อาจจะไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่าจะต้องเดินทางไปทำงาน consult หรือทำงานวิทยากรในที่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัด มันต้องขับรถกว่าจะถึงบ้านก็ค่ำมืดดึกดื่นมากมายนะครับ บางคราวบางวันมันก็หมดพลังไปอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะถือโอกาสมาอัดรายการพอดแคสต์ย้อนหลังนะครับ เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายก็คือสักวันละ1 episode และก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังหรือสมัครเข้ามาเพื่อติดตาม YouTube